ตอนนี้ก็คือเรียกว่าแบบว่า
โสด
จิตใจโสดอะไรมันดีขึ้นมันคงที่หรือยัง stable ยังคะ
เป็นสีชมพู เอ้ยไม่สีชมพูเพราะไม่มีความรัก
เออ
สีขาวค่ะสีขาว
เออตอนนี้คือทุ่มเทให้กับงานเลย
งานใช่ค่ะงานเยอะมากมีโปรเจกต์ใหม่ๆค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไว้พร้อมเราจะบอก
เออแต่ว่าก็คือโฟกัสงานเลยใช่ไหมคะพอแบบว่าพอเราโสด
โฟกัสงาน ใช่ค่ะก็ มันมีอะไรหลายอย่างที่จริงๆปรางเองก็อยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเหมือนเราโสดเรามีเวลามากขึ้นทุ่มเทกับมันได้มากขึ้นนะคะ
จริงหรือไม่ที่เขาบอกว่าคนโสดโสดแล้วงานลุมของเราเป็นอย่างนั้นไหม
เออ
ก็อาจจะจริงค่ะเพราะตอนนี้หนูก็มีหลายๆโอกาสเข้ามาเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเราก็คือ lucky in game ตอนนี้
Lucky in Game อย่างเดียวใช่ค่ะ
แล้วปางรู้สึกไงบ้างพอเราลงรูปคู่พี่ปั้นจั่นคนก็มาเชียร์ว่า
อืม
คนเยอะแหละ
แต่หนูก็ไม่คิดเลยว่าคนจะมาเชียร์ขนาดนี้เข้าใจไหมคะ ก็ดีค่ะ <laughs> จริงๆเป็นการโล่งใจเพราะว่าถ้าเรามีคู่จิ้นเป็นพี่ปั้นเนี่ย คือถ้าเป็นคนอื่นๆนะอาจจะเกรงใจเขาเขาอาจจะโดนดราม่าบ้างอะไรบ้างแต่พอพี่ปั้นนะหนูเชื่อว่าไม่มีใครไปดราม่าเขาแน่นอนเลย
มีคุยกับพี่เขามา
คุยกันตลอดเขาแต่หนูชอบคำสัมภาษณ์เขาแต่ละอันมากน่ารัก
อ่าใช่
พี่ปั้นก็บอกว่า
มาก
ไม่มีทางเป็นแน่นอน
เขาเนี่ยเป็นขาเป็นตัวหลอกให้เราตลอดคือยังไง
ใช่ตลอดชีวิตตลอดไป
เออ
หรอ
<laughs> ตลอดชีวิตตลอดไปเขาจะหลอกเขาจะรับหน้าที่นี้เอง
อ๋อเหมือนคุย
มัน
เออ
เหมือนตกลงกันแล้วใช่ไหม
เออ
มันไม่มีการที่แบบว่าลื่นล้มทางไอ้นี่เลยเหรอ
ยกเว้น อะไรนะ
ลื่นล้มกันนิดนึงเลยเหรอ
สะดุดสะดุดสะดุด
มีคนมาเมลเลยผีผลักผีผลักอย่าผลัก
ทำไมอ่ะ
เจ็บไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
โอ้ยพวกเราแบบเป็นพี่น้องที่แบบสนิทกันมาก
อืม
แต่ว่าไม่ได้ตอนนี้เขาก็โสด
อ่
ใช่
พี่ปั้น
า
แต่เขาบอกว่าอย่างแบบละครที่ถ่ายกับเราอย่างเงี้ยถ้าตอนนั้นเราโสดตั้งแต่ตอนนั้นคือเขาจะบี้ขยี้ให้แหลกเลย
เนี่ยนิสัยเสียมากใช่เพราะไม่มีฉาก love scene ค่ะแล้วพอดีตอนนั้นก็ยังอยู่ในช่วงที่ไม่โสดเขาก็บอกเสียดายเนาะ
เออ
เองแบบประกาศไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นพี่สดสด
เออ อย่างพี่ปั้นนี่คือเขาเรียกว่าเรารักแบบพี่ชายแท้เลยใช่ไหม
เหมือนคนในครอบครัวพี่ปั้นน่ะคุยกันทุกเรื่องเวลาเขามีปัญหาอะไรเขาจะโทรมาคุยจะนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยคุยได้ทุกเรื่องจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นก็คงเป็นเหมือนคนในครอบครัวไปตลอด
เออ ดับฝัน
เพราะอย่างคำสัมภาษณ์ล่าสุดเขาบอกว่าเป็นพี่น้องแน่นอนไม่น่าจะเป็นอื่นเราคิดอย่างนั้นมั้ง
เห็นไหมเป็นผู้ชายคนแรกคนอื่นเขาอาจจะตอบว่าเออเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
อ่า
แต่พี่ปั้นคือเป็นไงไม่ได้
ชัดเจนใช่ไหม
ทำไมอ่ะสำหรับปาคิดว่าอนาคตมันเปลี่ยนได้มั้ย
ไม่ได้ ฟ้าเขาลิขิตแล้ว
น่าจริงจังขึ้นมาทันที
เออ
ให้เราเป็นครอบครัวเดียวกันแบบไม่ต้องแต่งงาน
เออก็คือดับฝันดับฝันเรือจิ้นไปเลยถูกไหม
คือมันชัดเจนแบบชัดเจนมาก
ใช่ค่ะแต่ว่าแต่จริงๆก็ยังดีใจอยู่ขนาดเราพูดกันขนาดนี้ก็ยังมีคนจิ้นกันเป็นร้อยเป็นพันคอมเมนต์นะคะ
แต่ถ้าละครมัน
เออ
on air แล้วคนจะจับจิ้นกันเพราะว่าปั้นบอกว่า love scene มันเยอะมาก
เป็นละครตลกเป็นละครตลกค่ะ
เออ comedy เออ
แต่พี่ปั้นเขามีเอ่ยบอกว่าพอเราโสดปุ๊บมีพระเอกในช่องอ่ะไลน์มาจีบเราเยอะ
เออ
เนี่
เขาระบุไหมว่าเป็นใครมั่ง
ยเปิดประเด็นให้หนู
เอาสิ
เล่าว่าเป็นใครเลยแต่ว่านั่นแหละค่ะพูดไม่ได้
ไม่แต่เขาบอกว่าพระเอก พระเอกช่องสามด้วยนะ
เออ
แล้วเป็นแบบคนที่แบบคนส่วนใหญ่หลายคนเลยชอบแอบชอบเรา
แต่บางคนหนูก็ไม่รู้แกก็ไม่ยอมบอกค่ะต้องไปถามเขาเองแต่บางคนหนูก็รู้แต่ก็นั่นแหละค่ะไม่มีอะไรค่ะ
เออ
อ่ะ
มีใครเข้าตามีใครเข้าตาบ้างไหมมีใครเข้าตาบ้างไหมในรายชื่อที่เขาบอกมา
แล้วพอเรารู้ว่าพระเอกนะ
อุ้ย ตอนนี้ไม่มีค่ะไม่อยากคิดถึงใครเลย
เออ
แสดง
ค่ะ
หรือมีหนุ่มคนไหนหรือมีหนุ่มคนไหนส่งพิรุธไหมเพราะเราประกาศว่าโสดมีคนไหนพิรุธแบบแปลกผิดปกติไหม
ว่ามันเยอะมากเลยใช่ไหม
พี่รุดพี่ปกติอะค่ะไม่มีส่วนใหญ่เขาจะเข้าทางอย่างเงี้ยพี่ปั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพี่ปั้นเขาก็จะตัดให้เลย
แล้วไปเขาไม่กระซิบบอกเราเลยเหรอแบบปางคนนี้มาคนนี้เข้ามาอย่างเงี้ยเขาบอกเราไหม
เขาจะเล่าแต่เขาก็จะเล่าแบบ
เออ
ไม่ให้เราแบบเหลิงมากอะเขาบอกพี่ไม่บอกเองหรอกเดี๋ยวเองเหลิงอะไรอย่างเงี้ยแต่หล่อมากหล่อมาก
เออ เออ
แต่เขาไม่ได้กักเองใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ย ไม่โอ้โหไม่น่าใช่
เออ
ทำไมเราดู ทางเหรอ
พี่ปั้นหนูขอโทษ
ยังไงก็คือ
ป่ะ
น้าไม่เก็บเลย
ปางจะไม่เปิดเลยใช่ไหม
เออ
คือเราจะปิด
ยังไงเราคือเราสองคนก็คือไม่ไว้หน้ากันเลยอะเนาะถูกไหม
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีทำงานร่วมกันอีกฝากติดตามด้วยค่ะ
อ่า
จริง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 แม่
ตามแบบนี้เราเปิดโอกาสให้คนในวงการบันเทิงนี้ไหมคะ
จริงๆไม่ได้ติดค่ะว่าเป็นใครจีบได้หมดค่ะแต่ว่าตอนนี้หนูไม่ค่อยรีบเลยค่ะ
เออมุมมองความรักของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะปอ
โอ้ยความรักยังดีมากๆเสมอสำหรับหนูค่ะ ไม่ถึงกับแบบไม่อยากมีแฟนไปเลยหรืออะไรไปเลยแต่ว่า ก็อยากใช้เวลามากขึ้นไม่มีชีวิตโสดแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้ว
เออ
ก็ขอนิดนึงค่ะจีบได้แต่ว่าอย่ารีบ
จริงๆแม่เราว่ายัง แม่เราว่ายังไงบ้างกับลูกสาวโสดอย่างเงี้ย
โอ้ยแม่แบบ แม่ happy เลยเห็นเราสดใสยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมแล้วแม่มีคอมเมนต์อะไรกับข่าวพี่ปันมั่ง
แม่ขำไปขำล้วนเลยเพราะแม่ก็รู้จักพี่ปั้นดีมากค่ะคือสนิทกับแม่พี่ปั้นหนูก็สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ แล้วอย่างพี่ป้ายเขาบอกเราเองเขาก็โสดเขาก็บอกว่าให้เราแนะนำเพื่อนให้เขาบ้างอย่างเงี้ย
ใช่หนู
แล้วทำไมเราถึงไม่แนะนำใครไปเลย
ไม่แนะนำหรอกหนู
ทำไมอ่ะพี่ปันก็เป็นคนดีนะ
เธอใส่
การบุญการ
ใส่หัวเหมือนมีอะไรในใจ
การบุญเขาไปตลอดนะ
เนี่ยหนูไม่ได้เตรียมคำตอบอะไรอย่างนี้มาเลยไม่
อันไหนไหนเราตอบเหตุผลซิว่าทำไมถึงไม่ยอมแนะนำเพื่อนผู้หญิงให้พี่ป้านสักที
เออ
ดีเกินไปจริงๆ
หมายถึงเพื่อนเราหรือว่าพี่ปั้น
เพื่อนหนูดีเกินไป
เออ
โอ๊ยพอแล้วเดี๋ยวเขาไลน์มาด่าหนูคืนนี้เลยเนี่ย
อ่ะ
โทรมาแน่ๆคืนนี้
เพราะต่างคนต่างบัฟกลับไง
เออ
ใช่เพราะเขาพูดกับหนูไว้เยอะใช่ปะ
อ่า
เออ ก็ต้องไปเรื่อยๆก่อนเนาะทำงานไปก่อน
ทำงานไปเรื่อยๆค่ะฝากติดตามสิ่งที่หนูตั้งใจจะทำในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ก็คือยืนยันว่าตอนนี้ไม่มีลื่นล้มแน่นอน
อ่า
โอ้โหไม่เลื่อนหนูจะใส่รองเท้าผ้าใบอย่างแน่นหนา
เออโอ้โหแรงอยู่นะ
แต่เปิดโอกาส
ดูเรา
ให้คนเข้ามาจีบ
แรงกว่าคำตอบเมื่อกี้อีกนะ
เปิดโอกาสให้เขาเข้ามาจีบไหมก็ดังที่บอกว่าจีบได้ค่ะแต่ว่า ไม่รีบเลยถ้าใครรีบอาจจะต้องไปก่อน
อ่ะโอเคอ่ะอินเสิร์ตลูก
ขอบคุณค่ะ